ภาวะกระดูกพรุนก็คือภาวะที่ความหนาแน่นของกระดูกลดลง หรือที่เรียกว่ามวลกระดูกลดลง ซึ่งภาวะนี้มักจะพบในผู้ที่มีอายุมากขึ้น โดยเฉพาะผู้หญิงวัยหมดประจำเดือน หรือผู้ชายที่อายุมากกว่า 65 ปี ภาวะนี้มีความสำคัญตรงที่ว่าถ้ามีภาวะนี้เกิดขึ้น การเกิดอุบัติเหตุเพียงเล็กๆน้อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการหกล้มหรือการเคลื่อนไหวบางอย่าง สามารถทำให้เกิดการบาดเจ็บที่รุนแรงหรือกระดูกหักได้ ซึ่งมีผลต่อคุณภาพชีวิตของผู้ที่มีอายุมากขึ้น ภาวะนี้สามารถประเมินได้โดยการตรวจความหนาแน่นของมวลกระดูก หรือที่เรียกว่า BMD หรือ Bone Mass Density ค่ะ ภาวะกระดูกพรุนสามารถป้องกันได้โดยวิธีการดังนี้นะคะ อย่างแรกคือการรับแคลเซียมและวิตามินดีที่เหมาะสม ซึ่งแคลเซียมก็มีอาหารทั่วๆไปที่เรารับประทานอยู่นะคะ เช่น นม เต้าหู้ ผักบางประเภท เช่น ผักคะน้า ผักกระเฉด ปลาตัวเล็กๆ หรือกุ้งแห้งนะคะ ซึ่งปริมาณแคลเซียมที่เราต้องการต่อวันก็ประมาณ 800 มิลลิกรัมต่อวันนะคะ หรือในรายที่อายุมากกว่า 50 ปีนะคะ ก็ต้องการประมาณ 1,000 มิลลิกรัมต่อวันนะคะ ส่วนวิตามินดีส่วนใหญ่เราได้จากแสงแดดนะคะ ซึ่งเราก็แนะนำให้เป็นแดดในช่วง 8 โมงถึง 10 โมง และช่วงประมาณบ่าย 3 โมงถึง 5 โมงเย็นนะคะ ทั้งหมดนี้ถ้าเราได้รับในปริมาณที่ไม่เพียงพอ ไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมหรือวิตามินดีนะคะ เราก็สามารถปรึกษาแพทย์นะคะ เพื่อได้รับแคลเซียมและวิตามินดีในลักษณะที่เป็นเสริมเข้าไปได้นะคะ ส่วนอาหารที่เราควรหลีกเลี่ยงเนื่องจากมีผลทำให้มีการสลายของมวลกระดูกง่ายขึ้นนะคะ ก็คือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ คาเฟอีน การสูบบุหรี่ หรือว่ายาประเภทสเตียรอยด์นะคะ อย่างที่2ก็คือการรับการตรวจประเมินความหนาแน่นของมวลกระดูกหรือ BMD อย่างสม่ำเสมอนะคะ อย่างที่3ก็คือการออกกำลังกายบางประเภทนะคะ เนื่องจากการออกกำลังกายบางประเภทเนี่ยพบว่ามีส่วนช่วยเพิ่มมวลกระดูกและชะลอการเกิดการสลายของมวลกระดูกได้ค่ะ การออกกำลังกายนะคะที่สำคัญเลยคือการออกกำลังกายลงน้ำหนักสามารถเพิ่ม มวลกระดูกแล้วก็ชะลอการสลายมวลกระดูกได้นะคะโดยที่เขามีการวิจัยพบว่ามีการสร้างของหลอดเลือดเล็กๆที่เอาไปใช้ในการสร้างมวลกระดูกมากขึ้นรวมถึงการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนและสารเคมีบางอย่างที่มีส่วนในการเสริมสร้างมวลกระดูกนะคะ ส่วนการออกกำลังกายในด้านอื่นๆไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อโครงสร้างในส่วนนี้ก็สามารถที่จะช่วยให้การทรงตัวดีขึ้นมีการประคองโครงร่างที่ดีขึ้นนะคะซึ่งเป็นผลทางอ้อมในคนที่มีโอกาสที่จะเกิดภาวะกระดูกพรุนนะคะทำให้ความรุนแรงต่างๆที่เกิดจากการบาดเจ็บจากคนที่มีกระดูกพรุนเนี่ยลดลงนะคะส่วนการออกกำลังกายอื่นๆที่ช่วยได้ก็คือการออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างสุขภาพตามวัยนะคะในกลุ่มนี้สามารถช่วยได้ทั้งเพิ่มความยืดหยุ่นเพิ่มเลือดต่างๆที่มาไหลเวียนเลี้ยงโครงสร้างต่างๆนะคะและที่สำคัญคือเพิ่มความสามารถในการทรงตัวนะคะ สำหรับประเภทของการออกกำลังกายสำหรับป้องกันกระดูกพรุนนะคะอย่างแรกก็คือการออกกำลังกายที่มีการลงน้ำหนักนะคะยกตัวอย่างเช่นการวิ่งการกระโดดการเต้นนะคะซึ่งเราสามารถทำได้เลยในรายที่ไม่มีโรคประจำตัวแล้วก็แน่ใจว่าตัวเองไม่มีภาวะกระดูกพรุนนะคะแต่ในรายที่อายุมากและไม่แน่ใจว่าตนเองมีภาวะกระดูกบางกระดูกพรุนหรือเปล่านะคะแนะนำให้เลือกการออกกำลังลงน้ำหนักที่มีการกระแทกน้อยเช่นใช้การเดินเร็วๆหรือการเต้นบางอย่างที่มีการกระแทกเบาๆนะคะถึงจะปลอดภัยกว่านะคะควรที่จะหลีกเลี่ยงท่าที่มีการก้มตัวมากๆบิดตัวมากๆเพื่อลดการบาดเจ็บที่ตามมาได้นะคะ ประเภทที่2คือการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่ประคองโครงร่างนะคะการออกกำลังกายประเภทนี้อาจจะเป็นในลักษณะของ เวทเทรนนิ่ง กับเครื่องนะคะหรือเป็นลักษณะของ body weight คือเป็นท่าบริหารต่างๆนะคะซึ่งเราก็จะเน้นกล้ามเนื้อส่วนที่ประคองสะโพกขาหรือกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวนะคะอาจจะมีการเหยียดสะโพกไปทางด้านหลังเหยียดสะโพกไปทางด้านข้างนะคะหรือมีการเกร็งกล้ามเนื้อท้องนะคะซึ่งอันนี้เป็นประเภทที่2ที่เราสามารถทำได้นะคะ อย่างที่3ก็คือการออกกำลังกายเพื่อการทรงตัวนะคะการออกกำลังกายในกลุ่มนี้ก็จะเน้นการออกกำลังกายที่ต้องอาศัยการทรงตัวมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการยืนขาเดียวการที่มีการเปลี่ยนท่าอาจจะนั่งและลุกขึ้นยืนหรืออาจจะมีการเดินต่อเท้าในลักษณะต่างๆนะคะหรืออาจจะเป็นลักษณะของการรำมวยจีนการ เล่นไทชินะคะเป็นตัวอย่างประเภทหนึ่งที่มีหลักฐานว่าสามารถช่วยส่งเสริมการทรงตัวได้นะคะซึ่งก็จะมีประโยชน์ในผู้ที่ต้องการป้องกันกระดูกพรุนนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการออกกำลังกายเพื่อป้องกันโรคกระดูกพรุนนะคะ ก่อนที่จะออกกำลังกายค่ะ อยากให้ข้อมูลนิดนึงก่อนค่ะ ในกรณีการออกกำลังกายเพื่อป้องกันโรคนะคะ อยากให้แน่ใจว่าเราไม่มีความเสี่ยง หรือว่ามีโรคนั้นอยู่แล้ว ถ้าท่านใดรู้สึกว่าตัวเองมีภาวะเสี่ยงของการกระดูกพรุนหรือว่ามีโรคกระดูกพรุนอยู่แล้วเนี่ย อยากให้ปรึกษาแพทย์หรือนักกายภาพบำบัดก่อนเริ่มการออกกำลังกายค่ะ เรามาเริ่มออกกำลังกายกันนะคะ ท่าที่1นะคะ เราจะเริ่มจากท่านั่งแล้วก็ลุกขึ้นยืนค่ะ เวลาท่าเริ่มต้นค่ะ อยากให้นั่งบนเก้าอี้ความสูงของเก้าอี้นะคะ ให้อยู่สูงประมาณเข่าค่ะ สังเกตง่ายๆ คือเวลาเรานั่งแล้วเนี่ยค่ะ เท้าเราจะวางที่พื้นได้พอดีนะคะ ท่าที่เริ่มต้นอยากให้กระเถิบสะโพกออกมานิดนึงก่อนค่ะ เพื่อนั่งให้สบายนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะลุกขึ้นยืน การทำมีทั้งได้ทั้งใช้มือพยุงในขณะลุกขึ้นยืน หรือถ้าท่านสามารถที่จะยืนเองได้นะคะ ใช้มือประสานไว้ข้างหน้าได้เลย ในกรณีนี้จะแนะนำทั้งสองท่านะคะ เริ่มจากท่าแรกนะคะ ให้ใช้มือพยุงด้านข้างพนักเก้าอี้นะคะ เริ่มจากนั่งหลังตรงนะคะ เท้าวางความห่างประมาณหัวไหล่นะคะ แล้วใช้มือพยุงบริเวณพนักจับเก้าอี้ค่ะ แล้วลุกขึ้นยืนค่ะ แล้วลงนั่งค่ะ ใช้มือจับแล้วนั่ง โอเค ลุกขึ้นยืน ลงนั่งค่ะ โอเค ทำซ้ำนะคะ 10 ถึง 15 ครั้งนะคะ โอเคค่ะ สำหรับท่านที่มั่นใจแล้วว่าการทรงตัวดีและสามารถที่จะลุกขึ้นยืนได้เอง ให้ใช้มือประสานไว้ที่หน้าอกค่ะ โอเคค่ะ เวลาลุกขึ้นยืนค่ะ เราโน้มตัวได้นิดนึงนะคะ แล้วลุกขึ้นยืนค่ะ ลงนั่งค่ะ ยืนขึ้นค่ะ ลงนั่งค่ะ เช่นกันค่ะ ทำซ้ำ10 ถึง 15 ครั้งนะคะ เลือกท่าใดท่าหนึ่งนะคะ ถ้าไม่มั่นใจว่าสามารถทรงตัวได้ดีให้เลือกท่าแรกใช้มือพยุงค่ะ แต่ถ้ามั่นใจว่าเราสามารถทำเองได้แล้วเนี่ย ใช้มือประสานด้านหน้าได้เลยนะคะ สำหรับท่าที่2นะคะ เป็นท่ายืนเขย่งปลายเท้าค่ะ เลือกได้2แบบเหมือนกันค่ะ สำหรับท่านที่ไม่มั่นใจใช้มือจับที่บริเวณพนักเก้าอี้ค่ะ แล้วเขย่งปลายเท้าขึ้นสุดค่ะ แล้ววางลงช้าๆค่ะ โอเคค่ะ ทำซ้ำนะคะ เขย่งขึ้น วางลงค่ะ ท่าที่3ค่ะ เขย่งขึ้น วางลง ถ้าเก่งแล้วหรือว่าสามารถที่จะทรงตัวเองได้ดีนะคะ ปล่อยมือได้เลยค่ะ แล้วเขย่งตัวขึ้น ลงค่ะ ขึ้น ลงช้าๆค่ะทำซ้ำ 10-15 ครั้งนะคะ ท่าต่อไปค่ะท่าที่3นะคะมือจับพนักเก้าอี้เหมือนกันค่ะ แล้วย่อตัวลงนะคะโน้มตัวย่อตัวลงนิดนึงโน้มตัวมาด้านหน้าได้หน่อยนึงค่ะแล้วยืดขึ้นค่ะโอเค ย่อตัวลง แล้วยืดขึ้นค่ะ ขณะที่ย่อตัวค่ะไม่อยากให้เข่าเลยปลายเท้านะคะทำที่เท่าที่ไหวถ้ามีปวดนะคะลงไปเท่าที่เราไหวนะคะ ถ้าเก่งขึ้นจะปล่อยมือก็ได้ค่ะ ย่อลงค่ะโน้มตัวมาข้างหน้านิดนึงค่ะแล้วขึ้น ย่อลง ยืดขึ้นค่ะ ทำซ้ำ 10-15 ครั้งนะคะ ท่าที่4ค่ะ เป็นท่ายืนกางขาออกด้านข้างนะคะใช้มือจับพนักเก้าอี้เหมือนที่เคยก็ได้ค่ะแล้วกางขาออกด้านข้างค่ะ หุบเข้า ทำทั้งสองข้างนะคะ ถ้าเก่งแล้วค่ะให้ปล่อยมือก็ได้ค่ะแล้วกางขาออกด้านข้างค่ะ ทรงตัวให้ดีนะคะ ลองเปลี่ยนข้างดูนะคะ โอเคค่ะทำซ้ำ 10-15 ครั้งเช่นกันค่ะ ต่อไปท่าที่5นะคะใช้มือจับพนักเก้าอี้ก่อนนะคะแล้วเตะขาไปด้านหลังค่ะ โอเคค่ะแล้วกลับมาเวลาเตะขาไปทำเรื่อยๆเลยนะคะเตะขาไปด้านหลังพยายามให้เข่าตรงนะคะตัวตรงแล้วเตะขาไปด้านหลังค่ะโอเคค่ะ สลับข้างค่ะ ได้ค่ะ ทำซ้ำ 10-15 ครั้งนะคะ สำหรับท่านที่ทรงตัวได้ดีแล้วจะปล่อยมือก็ได้ค่ะแล้วเตะขาไปด้านหลังค่ะ กลับมาค่ะ ลองเปลี่ยนข้างนะคะ ค่ะ ท่าที่6ค่ะ มือจับไว้ที่เก้าอี้ก่อนนะคะท่านี้จะเป็นท่าที่ออกกำลังกายแขนแล้วก็ขาพร้อมกันเพราะฉะนั้นให้มั่นใจว่าเราสามารถทรงตัวได้ดีนะคะระยะแรกๆของการออกกำลังกายถ้าจะมีใครอยู่ด้วยในบริเวณที่เราออกกำลังกายเพื่อช่วย ระวังในเรื่องของการล้มก็จะเป็นการดีนะคะ เราเริ่มจากการยกแขนค่ะแล้วก็ยกขาสลับข้างกันนะคะใช่ค่ะวางค่ะ สลับอีกข้างหนึ่งดีค่ะ ทำซ้ำนะคะ โอเค อีกข้างหนึ่งค่ะ ถ้าเก่งแล้วค่ะลองปล่อยมือค่ะถอยหลังไปนิดนึง เตะขาสลับกับแขนค่ะ สลับ เข่าตรงนะคะ โอเคแขนห้อยข้างลำตัวดีค่ะ อีกข้างหนึ่งค่ะ โอเคค่ะ